สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะครับที่หกนะฮะเดือน มิถุนายนนะฮะศุกร์ละนะครับไวเหมือนกันนะครับ ในช่วงวันนี้มีเรื่องงามยามดีนะฮะเกี่ยวกับการทำสวยทำหล่อนะครับ ก็ตัดผมตัดเล็บนะครับเล็มสีผมนะฮะหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามนะครับ บางคนอาจจะใช้วันนี้นะครับในเรื่องการซื้อของ มีค่าของมีราคา ซื้อของใหม่ หรือบางทีอาจจะจำเป็นต้องใช้ในเรื่องการทำศัลยกรรมนะครับบางคนนัด คุณหมอนะครับแล้วก็เออได้วันนี้พอดีก็โอเคนะครับที่เราเป็นเสน่ห์เป็นพิเศษนะครับ ก็ถ้าใช้ถ้าเลือกได้ก็ ไม่เป็นไรเนาะผมว่าก็เลือกก็ดีนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยมันก็สร้างกำลังใจนะฮะเพราะมันตรงกับตำราพอดีว่าโอเควันนี้ทำสวยทำหล่อได้นะครับบางคนก็เข้าร้านเสริมสวยนะครับวันศุกร์แบบนี้นะฮะนี่ครับเรียกว่าใช้ในเรื่องต่างๆให้เกิดประโยชน์ได้นะครับในมุมของเสน่ห์ คนเห็นแล้วรู้สึกพึงพอใจ เห็นแล้วรู้สึกเออมีความสุขในการที่เห็นหน้าเรานะฮะ ต้องถามแฟนเรานะฮะว่าอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็เรื่องของเสน่ห์อย่างคือเวลาที่เราคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่คุยกับลูกค้านะฮะคุยกับคู่ค้าคู่เจรจานะฮะบางที มีเสน่ห์เนี่ยมันก็ช่วย ไปได้หลายเปอร์เซ็นต์นะฮะ มันก็บอกหลายเรื่องนะในเรื่องของ เวลาดูดีจริงๆเขาว่าสวยหล่อเนี่ย บางคนนะฮะก็ต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้เด่นในเรื่องของหน้าตาแต่มีเสน่ห์เป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าเสน่ห์บางทีไม่ใช่แบบ ต้องสวยต้องหล่อนะฮะผมว่าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคนรอบข้างเราเพื่อนเรานะฮะหรือคนรู้จักเรานะครับที่ หน้าตาในความรู้สึกเราก็ดูปกติแต่ทำไม คนมาชอบเยอะจังอ่าคนชอบคุยเยอะเผื่ออาจจะมีแฟนหรือว่าก็ยังมีคนมาจีบนะครับนี่ก็เรียกเสน่ห์นะฮะเสน่ห์ไม่ใช่ต้องแบบสวยหล่อจริงจังแต่ มีเสน่ห์ในการคุยมีเสน่ห์ในการ เรียกสนทนาด้วยนะอยากคุยกันนานๆอะไรอย่างนี้ครับมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบนึงนะฮะนี่ครับก็เรียกว่าใช้วันนี้นะครับมันก็จะทำให้ พลังงานดีๆออกมาอ่าหรือว่าทำให้คนรู้สึกคุยแล้วมันอยากจะซื้อของของเราใครหรือว่าปฏิสัมพันธ์กับของ ของที่เรามีนะฮะผมยกตัวอย่างสักคนคนคนพ่อค้าแม่ขายนะฮะเขามีเสน่ห์เนี่ยเขา ก็มีโอกาสที่จะขายของได้ดีขึ้นนะครับอะไรอย่างนี้นะนะโอเคนะฮะ อ่ะมาดูต่อนะฮะเรื่องของ เลขและสีมงคลครับ มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะคือเลขศูนย์นะครับเราเริ่มจากศูนย์นะฮะเลขต่อมาครับคือเลขสามนะฮะเลขต่อมาคือ เลขเจ็ดนะครับเลขสุดท้ายคือเลขสี่ฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือเลขแปดนะครับสีที่ถูกโฉลกสีแรกคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาคือสีม่วงนะครับสีต่อมาคือสีเขียวสีสุดท้ายนะฮะคือสีน้ำตาลนะฮะสีที่เลี่ยงๆหรือไม่ค่อยใช้คือสีดำนะครับโอเคนะฮะ บางคนถามว่าสีน้ำตาลสีเทามาอย่างไร ในทักษะ ไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเขาว่าทักษะคือเราจะรู้ในแพทเทิร์นว่าดาวอาทิตย์สีแดงดาวจันทร์สี เหลืองนะฮะอังคารสีชมพูพุธสีเขียวนะครับพฤหัสสีส้มอะไรก็ว่าไปครับ แล้วพอเรามาตั้งข้อสังเกตว่าเอาละสีเทาทำไมถูกทอดทิ้งทำไมสีน้ำตาลถูกทอดทิ้งอ่าถึงจะบอกว่ามันเป็นสีที่เอามาผสมนะครับแต่ในชีวิตจริงผมว่า สีเทาสีน้ำตาลสีอะไรนี่เราเห็นเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะฉะนั้น มันมีเกณฑ์ ตำราแล้วก็การประยุกต์นะครับที่เอาไปใช้เกิดประโยชน์ได้นะผมก็เลยพยายามเอาหลายๆอย่างหลายๆอย่างทั้งตำราทั้งหลายๆอย่างมารวมแล้ว โอเคมันเกิดสีเกิดเลขเกิดสิ่งที่เป็นมงคลอะไรพิเศษก็นำมาแนะนำ นะครับโอเคนะฮะ แล้วก็ สีที่เรียกสีดำนะฮะโอเคครับแล้วก็ เรื่องของซ้ายขวาวันนี้เลือกซ้ายล่างนะครับซ้ายด้านล่างนะฮะก็โอเคนะครับประมาณนี้นะ จริงๆพูดถึงเรื่องเสน่ห์นะเพื่อนๆอาจจะพอนึกภาพสมัยเรียนได้นะฮะมันก็จะมีนะเพื่อนๆของเรานะฮะ ที่แบบป๊อปมากเลยนะแบบโอ้หน้าตาดีนะฮะหล่อนะครับสวยมากนะครับคนมาจีบเพียบเลย ยิ่งแบบวันวาเลนไทน์นะฮะก็จะได้ทั้งดอกไม้นะฮะได้ทั้งสติ๊กเกอร์นะได้ทั้งของขวัญนะอะไรเงี้ยนะฮะเยอะนะครับ แต่ บางท่านนะฮะอาจจะดูธรรมดานะครับก็บางทีตอนสมัยวัยรุ่นก็กระโดกกระเดกนะฮะเป็นม้าดีกระโหลกเลยนะครับ แต่พอโตขึ้นมานะฮะ กระโดกกระเดกนี่แหละนะฮะกลายเป็นคน จีบเยอะนะฮะสมัยเด็กๆไม่มีคนจีบสมัยวัยรุ่นนะฮะทั่วไปเลยนะฮะสนุกสนานร่าเริงนะฮะเป็นคนแก่นประจำห้อง แต่พอโตขึ้นมานะความสุขุมมีเราอาจจะมีโก๊ะโก๊ะบ้างอะไรทั่วไปตามปกติแต่โอ้โหกลายเป็นว่า แตกต่างนะฮะคือไม่ได้ไปทำหน้ามานะคือปกติแหละแต่ว่า เสน่ห์มันขึ้นแรงๆแบบขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ หรือคนแล้วก็กลายเป็นว่า เออหน้าตาปกติเนี่ยกลายไปแต่งงานมีลูกมีครอบครัวนะฮะโอ้ไวกว่าคนอื่นนะฮะแต่แบบสวย popular นะฮะบางคน ไปมาก็ยังโสดก็มีนะฮะแต่นี่เราไม่ได้พูดถึงว่าดีไม่ดีนะเพียงแต่ว่า บางคนเขาก็เลือกนะเขาเลือกที่ไม่มีคนนะฮะเลือกไม่มีใคร บางทีมันมีตัววัดหนึ่งคือ ดวงชะตานะ ดวงบางคน ประเภทแบบดวงไม่มีคู่นะฮะหรือดวงมีคู่ยากนะฮะดาวศุกร์ดาวเสาร์สัมพันธ์กันดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์นะฮะดาวมฤตยูอยู่ตำแหน่งคู่ครองนะฮะดาวพระเสาร์โคจรตำแหน่งคู่ครองอยู่ในมุมอับอะไรเงี้ยอันนี้เคยยกตัวอย่างเฉยๆนะอ่าเพราะว่าเออดวงมีคู่ยากมีคู่ช้า หรือได้คู่มีตำหนิหรือได้คู่ที่เป็นชาวต่างชาติหรือไม่มีคู่หรือมีแต่คนจีบแต่ว่าไม่ลงตัวใครสักทีหรือไม่มีแฟนมาหลายท่านหลายคนแล้วนะครับแต่ก็ ไม่ตกลงปรงใจหรือว่ายังไม่เจอตัวจริงสักทีนะครับมันก็มีนะฮะดวงชะตาเป็นตัวบอกนะครับว่า เขาว่าไม่มีคู่เนี่ยบางทีถ้าตรวจเช็คดีๆนะ ผมเจอเยอะเลยนะฮะ มีคู่ช้าแทนนะครับคือสุดท้ายก็มีฮะอ่าแถมมีดีฮะดีมากด้วยก็มีนะฮะ บางคู่ถ้าเวลาที่เราดูดวงมันต้องต้องบางทีต้องละเอียดเช็คละเอียดจริงๆนะฮะ คนเห็น ดาว คู่ครองเป็นพินทุบาทนะฮะดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์เล็งหรือดาวราหูเล็งดาว มฤตยูเล็งนะฮะมีคู่ยากมีคู่ช้านะฮะแต่ถ้าไปดูดาวคู่ครองเสียอีกบางคนเขาก็ตัดสินใจว่า ดวงนี้ไม่มีคู่นะครับเราอาจจะเคยได้ยินนะฮะแต่แท้จริงถ้าตรวจเช็คดีๆนะฮะ ทุกคนเนี่ย มี คนที่ ผูกบุญหรือผูกกรรมด้วยเสมอนะครับเพียงแต่ว่า บางทีเรา ไม่เจอคนนั้นก็มีนะอืมนั่นเลยเขาบอกว่าเขาเลยบอกว่าอนุมานว่าไม่มีคู่เลยนะฮะแต่แท้จริงบางที มีแต่ว่า มี เฉพาะหรือว่าต้องเป็นบุคลิกเฉพาะจริงๆนะครับ ซึ่งเรารับได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะบุคลิกเฉพาะจริงๆ สมมติว่าโอเคพื้นดวงชะตามีดาวเสาร์นะดาวเสาร์เป็นดวงเป็นดาวที่จำกัดนะฮะอยู่ตำแหน่งคู่ครองนะฮะอ่ามีคู่ยากมีคู่ช้าหรือกว่าจะมีได้ต้องผ่าน ประสบการณ์ชีวิตคู่ความรักนะครับมาแบบโอ้โห เหนื่อยเลยนะครับต้องเหนื่อยเลยฮะเหนื่อยช้ำใจนะไม่ใช่เหนื่อยอื่นนะฮะทีนี้เราก็ต้องมองว่า ดาวคู่ครองของเรานะฮะเออโคจรไปอยู่ที่ไหนนี่ผม พูดภาษาดาวทั่วๆไปนะเพื่อนฟังมันผ่านไปนะฮะไม่ต้องแบบบางคนไม่ได้เรียนเนี่ยฮะเพราะนั้นก็เลยไม่ต้องคิดตามยังไงนะฮะแต่โอเค พอเราเช็คละเอียดนะฮะเช็คดาวคู่ครองไปอยู่ที่ไหนอ่าเช็คทักษะไปอย่างไรนะฮะ คือเราก็ใช้มาตรการ ในการตรวจเช็ค หลายข้อหลายเรื่องนะฮะแต่ไม่ได้ดูดวง ดาวเสาร์เป็นพิธุบาทดวงเดียวจบเลยไหมครับเราดูดวงคู่ครองเนี่ยบางทีมันเฉพาะนะฮะดาวเสาร์โคจรเป็นอะไรโคจรเป็นในตำแหน่งเด่นอ่าหรืออาจจะเป็นคู่ครองหรือคู่ที่อายุมากกว่าก็ได้นะฮะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งห่างไกลนะดาวแห่ง จะเรียกปริมาณของปีมันสูงนะฮะฉะนั้นก็อาจอาจจะเป็นคนที่คู่อายุมากกว่านะฮะฉะนั้นที่ผ่านมาคบคนพอพอกันหรือว่าอายุน้อยกว่ามันก็ยากที่จะลงตัวเพราะว่าจังหวะดาวดาวเสาร์มะเร็งเนี่ยมันยากที่จะได้คู่ที่วัยเดียวกันนะฮะ หรือว่าถ้าวัยเดียวกันต้องแบบ แก่แดดแก่ลมนะฮะก็คือประสบการณ์ชีวิตเยอะมากนะฮะโชคโชนเลยนะฮะเนี่ยยิ่งดีแต่ถ้าโอเคอายุมากแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตสูงนะครับแล้วก็ถ้าดาวเสาร์เด่นนะก็อาจจะเป็นคนที่มี power ในสังคมของเขานะฮะถ้าเขาไปอยู่ในออฟฟิศก็เป็นระดับหัวหน้าผู้นำนะฮะแล้วถ้าไปอาจจะเป็นเด่นอีกนะก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในสายงานที่เขาทำอยู่อะไรเงี้ยฮะคือมันต้องดูละเอียดแล้วกันนะต้องบอกให้ฟังฮะ เพราะฉะนั้น บางทีอาจจะต้องอายุมากกว่าบางคนไม่ชอบอายุมากกว่านะฮะ ก็ พยายามหาคนที่พอกันหรือน้อยกว่ามันก็ไม่คลิกสักทีก็กลายเป็นเออทำไมฉันไม่มีคู่นะฮะฉันต้องการคู่อายุน้อยกว่า อืมฉันชอบ ขนมกรุบชอบกระดูกอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะมันกรุบกรุบดีอะไรก็ แต่มันก็ไม่ได้สักทีชีวิตพอล่วงเลยไปเรื่อยๆเราก็กลายว่าเออทำไมไม่มีคู่ก็มีนะฮะจากนั้นบางทีในดวงชะตานะฮะดวงเนื้อคู่มันจำกัด ว่าต้องหนึ่งอายุมากกว่าสองมี power ในสังคมสามประสบการณ์ชีวิตสูงสี่อาจจะเป็นคนที่ เรียกว่าดาวการเงินเด่นอาจจะขึ้นสุดลงสุดนะฮะอะไรเงี้ยคือบางคนหาลักษณะแบบนี้ไม่ได้ไงฮะแต่ถ้าเจอลักษณะเนี้ย ถึงชอบขนมกรุบหรือกระดูกอ่อน ก็ไม่อาจที่จะอยู่กินร่วมกันระยะยาวได้แต่กลายเป็นว่าเออถ้าเจอลักษณะเนี้ยนะครับที่มันตรงตามดวงของเรานะฮะ กลายเป็นอยู่กินด้วยกันได้ยาวนะครับก็มีนะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้เอาไว้คุยนอกรอบดีกว่านะเดินคู่ครองนะโอเคครับจบแล้วฮะถ้าพยายามเช้านิดนะฮะ ความรักความหลงนะฮะแล้วก็พลังที่ซ่อนเร้นนะครับเพื่อนรู้ไหมดาวอังคารก็ย้ายนะฮะในวันนี้แหละนะครับ มันก็จะมีเรื่องต่างๆหลายเรื่องนะฮะมันมีหลายเรื่องนะลองเข้าไปดูคลิปนี้ผมทิ้งลิงก์ไว้นะฮะเดี๋ยวขี้เกียจคุยยาวเดี๋ยวยาวเกินนะฮะแล้วก็ระวังอย่างนี้ไปนะฮะ ราคาทองคำมีโอกาสสูงขึ้นนะฮะ แล้วก็เรื่องอาจจะมีความผันผวนเรื่องของค่าของค่าอะไรต่างๆกินอยู่มันจะสูงขึ้นอีกรอบนะฮะ ก็ระวังหน่อยเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องนี้ครับแต่บอกเกริ่นหัวนำดำไว้ก่อนว่า ราคาทองจะสูงนะฮะแล้วก็เรื่องของค่าค่าค่าของโดยทั่วไปมีโอกาสสูงเยอะรอบนะฮะแล้วก็ เรื่องของอาจจะมี ความรุนแรงนะครับเยอะขึ้นนะครับในบ้านเมืองหรือทั่วโลกนะครับโอเค ดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวมังกรกุมมีครับเรื่องที่มังกรฮะช่วงนี้คนมังกรเป็นวันที่ดวงเด่นฮะใครที่แบบมีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลไม่สบายใจเรื่องอึดอัดนะครับเรื่องเครียดนะฮะ บอกกันว่าช่วงนี้เราอาจจะ แบบ มีความกังวลมีเรื่องอะไรที่ต้องแก้ต้องเคลียร์หรือบางทีมันมีความเครียดแฝงนะฮะบางอย่างเกิดอยู่แล้วมันยังไม่สลัดสลายหายไปได้นะครับมันต้องใช้เวลานะฮะก็แปลว่าช่วงนี้เวลาคุยกับใครเขาอาจจะบอกทำไมเรา ดุจังทำไมเราแบบไม่ง้อไม่แคร์ใครเหมือนก่อนหรือว่าทำไมเราช่วงนี้ เหมือนกับว่าอารมณ์เสียง่ายอะไรฮะบางทีมันมีนะแต่ก็บอกให้ฟังว่าเพราะว่าช่วงนี้ดาวพฤหัสอ่าแล้วก็ดาวพุธนะฮะโคจรตำแหน่งอรินะครับแถมหนำซ้ำดาวอังคารโคจรเพิ่งเล็งอยู่มาตั้งนานนะฮะมันคือแรงกดดันปลื้ดนะครับเหมือนใครมาบีบขมับนะครับช่วงนี้บ่อยหน่อยแต่ว่าข้อสำคัญคือในจังหวะดาวแบบนี้นะครับเราได้ผลงานเยอะประสบการณ์ช่วงนี้เยอะแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จมีการแก้ปัญหาหรือการเจรจาต่อรองสำเร็จดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การจัดการงานช่วงนี้เขาเรียกว่าไม่ค่อยง้อไม่ค่อยแคร์นะฮะเออฉะนั้นช่วงนี้ก็กลายเป็นว่างานกับสำเร็จไวเสร็จดีนะฮะโดยที่อารมณ์มันหัวร้อนบ่อยก็ต้องระวังเรื่องอารมณ์นะฮะต่อมาเรื่องของ การเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเยอะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาเยอะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่อยู่ก็โผล่เข้ามาด้วยนะฮะมันมีอะไรที่คาดการณ์ไม่ได้นะครับในเรื่องของเงินทองแล้วก็บางอย่างเสียหายพังหรือมีการนัดหมายไปนู่นไปนี่ไปนั่นบางทีมีเหตุปัจจัยคนในบ้านจะเป็นต้องใช้เงินเพิ่มเนี่ยคือมันมีอะไรที่แบบจุกจิกนะครับแล้วก็มีดวงต้องบอกว่า ว่าไปนะ ช่วงนี้ครับค่าใช้จ่ายมีการใช้จ่ายค่าใช้จ่าย entertain ได้ซื้อได้พบได้เจอได้สิ่งที่เราต้องการหรือว่าช่วงนี้หมุนเงินทันเวลาคือมันเป็นอะไรก็ตามที่ซื้อสิ่งที่ถูกใจค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมาหมุนเงินได้แล้วก็เราก็จะเป็นต้องใช้นะฮะแล้วบางอย่างของบางอย่างเสียหายพังก็ต้องซ่อมแสดงว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันจุกจิกมากจริงๆนะฮะ อะไรก็รู้นะฮะแต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหก้อนใหญ่มันเป็นก้อนทั่วๆไปนะฮะมันก็ใช้ได้ใช้จ่ายได้ตามปกติแหละเพียงแต่ว่ามันเยอะหน่อยนะครับความรักทั้งโสดหรือไม่โสดความรักดีนะครับคุยช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหา แล้วก็พอจะพึ่งพาอาศัยได้นะฮะกับคนที่เราชอบนะฮะเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกันหรืออย่างน้อยพึ่งพาอาศัยได้ส่วนคนที่ไม่คุยแฟนแล้วฮะดาวความรักช่วงนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นนะเริ่มจะสบายใจขึ้นแฟนก็ช่วยปลอบใจหรืออย่างน้อยเขาก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะฮะช่วงนี้ดาวความรักก็ถือว่าไม่เสียหาย การทำงานเชิงรุกช่วงนี้ดีนะฮะผมลืมเตือนอย่างช่วงนี้อยากทำอยากเคลียร์อยากจัดการอยากแก้โอเคทำเคลียร์แก้เรื่องต่างๆนาสำเร็จนะครับรวมแล้วอย่างนี้ฮะในช่วงนี้คือถ้ามีเรื่องทุกข์กังวลหรือไม่สบายใจหรือถ้ามีอะไรที่แบบอึดอัดติดขัดอะไรก็ตามนะครับจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอฮะแล้วก็สุขภาพร่างกายปวดหัวร้อนในเจ็บคอเนี่ยไวซอครับจุกเสียดในท้องลมกดแก๊สเยอะครับแล้วก็ต่อมาอย่างหนึ่งที่เห็นและเด่นชัดคือ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเราจะมีความสุขเป็นพิเศษเราจะรู้สึกมีความสบายใจรู้สึกเออมีความ อุ่นใจนะฮะอ่าก็อะไรก็ตามอย่างน้อยเป็นที่ชาร์จแบตให้กับเราเป็นอย่างดีฮะแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าคิดอะไรไม่ออกอย่าลืมนะฮะสีมงคลไว้นะครับแล้วก็ใบหน้าเน้นความสว่างสะอาดสบายตาไว้นะครับร่างกายกลิ่นหอมไว้ด้วยนะครับโอเคฮะต่อมาครับชาวราศีกุมนะฮะ คือคนกุมเนี่ยเป็นคนที่มีความตั้งใจนะครับเรื่องของการงานสูงการติดต่อการเจรจาการพูดคุยการทำอะไรก็ตามช่วงนี้เราทุ่มเยอะนะฮะในเรื่องงานเต็มที่กับทุกสิ่งที่ทำภารกิจต่างๆช่วงนี้บอกเลยครับว่าเดี๋ยวดาวอังคารจะโคจรเล็งนะฮะในช่วงหัวค่ำหรือในช่วงบนนี้แหละนะพอโคจรเล็งนะฮะมันก็จะเกิดสิ่งหนึ่งที่เห็นคือภารกิจเกี่ยวข้องกับงานและครอบครัวมันจะมาพร้อมๆกันนะฮะภารกิจต่างๆจะเริ่มไหลมาเต็มที่นะฮะเรื่องงานเรื่องการติดต่อเจรจาเรื่องการพูดคุยการต่อรองการทำงานเชิงรุกต่างๆโอ้โหมาพร้อมๆกันเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าราหูโคจรทับมันก็เพิ่มกิจกรรมละอังคารเดี๋ยวเตรียมโคจรเลงก็เสริมเรื่องการเดินทางเสริมเรื่องการพบปะผู้คนแต่บอกก่อนนะครับว่ามันจะมีความอึดอัดใจนะครับในการเดินทางเพิ่มขึ้นหรือไม่ค่อยอยากไปก็ต้องไป ไม่ค่อยอยากเข้าทีมนี้ก็ต้องเข้าทีมนี้หรือไม่ค่อยอยากจะ ทำอะไรหลากหลายอย่างแต่ก็ต้องทำนะครับต้องบอกว่าเออช่วงนี้ภารกิจหลากหลายอย่างมันเข้ามาพร้อมๆกันนะครับซึ่งผมดูผลลัพธ์ต่างๆก็ถือน่าพอใจนะแต่เราจะเกิดเรื่องของกิจกรรมที่ทั้งอยากทำและไม่อยากทำเพิ่มมากขึ้นนะฮะเนี่ยเราก็ต้องเตรียมความพร้อมในส่วนนี้ไว้นะครับต่อมาเรื่องของเงินทองครับบอกนะครับว่าช่วงนี้ดาวการเงินเด่นนะครับบางทีเพื่อนๆฮะถ้าเป็นไปได้ครับมันมีโอกาสนะครับ ได้ได้ซื้อของถูกใจมีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสที่จะได้ อะไรที่แบบไม่คาดคิดจะได้ซื้อได้หมุนได้ใช้ได้คืออะไรเนี่ยคือมันเป็น เรียกว่าเงินทองที่ใช้คุ้มค่าอ่าหรือว่าช่วงนี้ถ้าค้าขายขายดีหรืออย่างน้อยขายแล้วพอจะมีกำไรหรือพอจะได้ลูกค้าใหม่ๆก็บ้างนะฮะพยายามขยายขยายฐานตลาดบางอย่างถ้าทำได้หรือจะกระตุ้นยอดขายก็ดีฮะแปลว่าช่วงนี้จะหมุนเงินใช้เงินอะไรต่างๆนานาก็ถือว่าคุ้มค่านะครับแล้วก็ประการต่อมามุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของวาจาตัวนี้ฮะพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังนะฮะฉะนั้นถ้าจะพูดคุยเรื่องสำคัญอะไรเกี่ยวข้องกับเงินทองเรื่องต่างๆนานาก็ถือว่าสำเร็จครับมุมดาวอย่างนี้ฮะที่เห็นเด่นชัดคือเรื่องความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีโสดแล้วคุยกับใครฮะก็มีโอกาสที่จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้โสดแล้วก็ช่วงนี้มีถ้าสมมติว่าโสดนะฮะระวังอย่างนึงคือคนที่มีคู่แฟนแล้วเข้ามานะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักเด่น ผมว่าไปนะครับช่วงนี้เวลาคุยกับแฟนช่วงนี้ว่าให้แฟนช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาไหว้วานเรื่องสำคัญสำคัญได้หรือมีอะไรก็ตามที่ทำโอเคดวงมันสำเร็จนะฮะในสิ่งที่ทำสิ่งที่คิดพร้อมกันได้นะฮะเพราะว่าความรักก็ถือว่าน่าพอใจนะครับโอเคนะฮะแล้วก็ประการต่อมา พื้นดวงนะครับเรื่องของสุขภาพร่างกายฮะช่วยระวังปวดหัวความดันไมเกรนที่ไวซอครับจุกเส้นท้องลมกดแก๊สเยอะมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของ นอกจากว่านะครับผมบอกว่า ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ระวังโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับโรคจะเรียกว่าติดเชื้อนะครับติดเชื้อง่ายอะไรก็ตามมันจะมีเหตุปัจจัยให้ติดเชื้อไม่สบายคนเอาโรคภัยไข้เจ็บมาให้มีคน เรียกว่า ป่วยอยู่นะแล้วเราก็ต้องไปใกล้ชิดในช่วงนี้ระวังดีๆนะฮะไปไหนมาไหนต้องระวังนะฮะแล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงเออช่วงนี้ดูดีคุยช่วยเหลือดูแลดูแลแก้ปัญหาบางอย่างที่ทำให้เรามีความสุขนะฮะช่วงนี้ก็พอพึ่งพาอาศัยเออลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงได้นะครับแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสบายตาร่างกายกลิ่นหอมช่วงนี้คนที่อยู่ไอสวระวังโรคประจำตัวด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศี มีนนะฮะ ดวงเด่นเรื่องงาน ดวงเด่นเรื่องวาจาดวงเด่นเรื่องการแก้ปัญหาดวงเด่นเรื่องการทำงานเชิงรุกนะฮะเผื่อว่าช่วงนี้นะครับจะมีอะไรให้ต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ต้องจัดการโอเคก็สามารถทำได้และทำได้ดีช่วงดาวมันดีเรื่องของการสะสมผลงานการเคลียร์ปัญหาการช่วยเหลือใครที่เดือดร้อนหรือเราอยากช่วยเหลือการที่เราต้องการทำอะไรใหม่ๆนะฮะก็โอเคประสบความสำเร็จเป็นพิเศษนะครับจังหวะดาวมันเด่นการขยับขยายชีวิตในเรื่องของงานการเจรจาการติดต่อการต่อรองการพูดคุย การโน้มน้าวใจคนการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกทุกชนิดนะครับก็ถือว่ามีความราบรื่นนะครับเลยดูมองนะครับว่าเออช่วงนี้มูดาวต่างๆมันเด่นนะถือว่าเพื่อนๆอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะก็ทำได้นะครับสุขภาพร่างกายระวังปวดหัวร้อนในเจ็บคอท่านในวัยสวครับอาการปวดหลังคอบ่าไหล่นะฮะเรื่องเงินช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเยอะค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่แบบอยู่ๆก็โผล่เข้ามาเยอะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะสุขภาพร่างกายเตือนอย่างคือระมัดระวังเรื่องของคนนะครับคนป่วยไม่สบายอยู่ใกล้เดี๋ยวเราจะป่วยตามเออผมห่วงเรื่องนี้นะฮะความรักคนโสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเข้ามานะฮะเดี๋ยวดาวราหูจะโคจรเล็งดาวอังคารช่วงนี้มันจะมีคน เรียกว่ามาชอบใครที่มีคู่อยู่เราต้องระวังถ้าเราโสดอยู่ระวังคนที่มีคู่มาชอบอะไรเงี้ยนะต้องระมัดระวังด้วยนะฮะแล้วก็มุมดาวช่วงนี้นะเรื่องของเงินนะฮะช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆคือบ้านครอบครัวและการเดินทางนะฮะช่วงนี้ก็เรื่องค่าใช้จ่ายจุกจิก ค่าใช้จ่ายรอบตัวนะฮะอะไรก็ไม่รู้บางทีค่าใช้จ่ายแปลกๆไม่คาดคิดว่าตัวนี้คือรายจ่ายก็ต้องโดนอะไรเงี้ยเออไอ้นั่นเสียนั่นพังนั่นหายซ่อมนู่นซ่อมนี่โอ้โหอะไรวุ่นวายแท้มากนะฮะก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับมันดูดาวระยะนี้ฮะที่ต้องเตือนคือระวังเรื่องของคนจะสร้างปัญหาจุกจิกนะครับเตือนนะฮะต้องทำงานร่วมกับใครก็อาจจะพูดไม่เข้าหูหรือทำให้เราแบบเดือดร้อนใจไม่สบายใจนะฮะก็ระวังเรื่องของคนนิดนะครับจังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ อ่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ช่วงนี้ดูดีฮะ ก็จะทำให้เรามีความสุขเขาอย่างน้อยเขาก็เติมพลังใจให้เราช่วงนี้อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงจะดีเป็นพิเศษครับแต่ว่าความรักผมเตือนอย่างฮะคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรัก มีดาวพระจันทร์โคจรเล็งนะฮะช่วงนี้แฟนช่วยเหลือหรืออย่างน้อยมีโอกาสทำอะไรด้วยกันมีความสุขไปไหนมาไหนกิจกรรมอะไรต่างๆนามีความสุขอ่าเพราะช่วงนี้อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงและแฟนหรือครอบครัวจะดีเป็นพิเศษนะฮะเรื่องเป็นที่ชาร์จแบตเป็นดวงเสริมให้กับเรานะครับช่วงดาวในระยะนี้สิ่งที่เตือนอย่างนึงคือเรื่องของ จะเรียกว่าคนใกล้ตัวเดือดร้อนแล้วเราต้องไปช่วยเหลือนะฮะบางทีเดือดร้อนเรื่องเงินแล้วก็ต้องช่วยเออเนี่ยก็ระมัดระวังนิดหนึ่งหรือมาขอเราช่วยนะครับเสน่ห์เสื้อผ้าครับอย่าลืมนะฮะช่วงนี้เน้นสี ทูโทนนะครับ ใบหน้าแต่งหน้าแนวจัดเต็มหรือแต่งหน้าแนวธรรมชาตินะสองแบบสองขั้วแต่อย่างน้อยให้ดูสะอาดนะฮะแล้วก็กิจกรรมภารกิจช่วงนี้ดาวมันมีเรื่องคนรอบข้างเอาเรื่องนู่นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังมันเหนื่อยนะฮะฉะนั้นเลือกเรื่องที่จะฟังแล้วก็เลือกคนที่จะคุยด้วยนะช่วงนี้ครับคือมันใครที่เข้ามาเพื่อดูดพลังงานพิเศษเราไปแล้วก็ถอยๆหน่อยนะหรือพลังงานชีวิตเราฟังแล้วเหนื่อยจังเลยก็ถอยๆหน่อยนะครับแต่โดยรวมวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ดีนะแต่อย่างหนึ่งคืออาจจะเจออุปสรรคเรื่องของการเดินทางเผื่อเวลาด้วยนะฮะแล้วก็อุปสรรคอย่างหนึ่งคือระวังการจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะอะไร save ได้ save นะครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะขอให้โชคดีความสุขครับในการทำธุรกรรมหรือทำทุกๆอย่างในวันนี้ครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ